เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยรอยยิ้มจากหัวใจเธอ สวัสดีนะเช้าวันใหม่ วันนี้เป็นวันที่สดใส เป็นวันที่เธอได้พัก ให้หัวใจได้ผ่อนคลาย อยากให้เธอได้เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยหัวใจที่อ่อนโยน และเบาสบายที่สุดนะ เป็นการเริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆ ที่เราได้มอบให้ตัวเองก่อนใครเลยนะ รอยยิ้มที่สดใสของเธอ รอยยิ้มจากหัวใจของเธอ คำพูดดีๆ ที่เป็นพลังบวก ให้เราพร้อมกับการเริ่มต้นวันใหม่ เพื่อเติมเชื้อไฟให้กับชีวิตเรา ให้ก้าวไปในวันข้างหน้า เพื่อปลุกพลังให้หัวใจของเรา ยังมีแรงสู้ต่อ วันดีๆของเรา เริ่มต้นได้จากตัวเราเอง เพราะเรามีคุณค่าในตัวเอง โดยไม่ต้องรอการยืนยันจากใคร มั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะ และรักตัวเองให้มากพอ อย่าลืมดูแลร่างกายและหัวใจเรา ให้เป็นอย่างดีด้วยนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะพาเราฟันฝ่าอุปสรรค และไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจได้ แค่รอยยิ้มเล็กๆจากหัวใจเรา ที่เราได้ให้ตัวเองในทุกวัน มันคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ที่ได้รับจากคนที่สำคัญที่สุด คือตัวของเราเองนะ ถ้าวันนี้เราล้ม และยังลุกขึ้นมาได้ จากพลังภายในใจ จากรอยยิ้มของตัวเรา วันข้างหน้าสำหรับเรา มันจะไม่มีอะไรน่ากลัว เพราะเราได้ค้นพบกับคุณค่าชีวิตที่แท้จริงแล้วนะ แล้ววันนี้ เธอได้ยิ้มให้กับตัวเองแล้วหรือยังนะ อยากให้เธอเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยรอยยิ้มจากหัวใจของเธอ ในทุกๆวันเลยนะ
Sweet Thinks Daily จากไข่หวานถึงคุณ ที่นี่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจที่อ่อนล้าของเธอนะ